สวัสดีเพื่อนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกท่าน วันนี้เป็นวันดีนะครับศุกร์ที่ 13 ก็คงจะเป็นวันที่หลายๆท่านได้รอคอยที่จะมองเห็นนะครับว่าเวียดนามเจอกับพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นการชี้ชะตานะครับว่าวันนี้จะอยู่หรือไปของประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็เป็นกัปตันทีมนะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ คือเกงงอกไฮนั่นเองนะครับ ก็ถึงขั้น ล้มทั้งยืนเลยนะครับตอนนั้นก็โดนพม่าเขี่ยตกรอบไปก็อดเข้าชิงกับไทยนะครับ ก็คือตอนนั้นก็ คงเป็นกระแสระดับหนึ่งนะครับที่ มีนักร้องอยู่คนหนึ่งนะที่บอกว่าจะ โกนหัวนะฮะ ถ้าหากทีมของเขาแพ้นะครับเขาก็จะโกนหัวนะฮะแต่ก็ มองเห็นนะครับว่าเขาแค่ตัด skinhead นั่นเองนะครับตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นก็อยู่ตรงที่ กัปตันทีมตอนนั้นก็คือเกงอกไฮนั่นเองนะครับ ก็คือเราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเกงอกไฮก็คือคนที่ เตะบอลนะครับอาจใส่สุภโชคสารชาตินั่นเองนะครับคนที่กำลังจะเดินทางไปที่คอนซาโดเรซัปโปโรนั่นเองนะครับมาวันนี้วันศุกร์ที่13พฤษภาคมนะครับก็เป็นการเจอกันเหมือนเดิมนะครับก็คือ เวียดนามเนี่ยจะเข้าไปตัดเชือกกันกับ ทางพม่าซึ่งเมื่อ6ปีที่แล้วนะครับก็เช่นกันนะครับพม่าก็ทำให้เวียดนามผิดหวังไปแล้ววันนี้นะครับประมาณ 1 ทุ่มตรงเราก็จะมาชมแล้วก็มาเชียร์นะครับ จะเชียร์ทีมเวียดนามหรือจะเชียร์ทีมพม่าอันนั้นก็อยู่ที่แต่ละท่านแล้วนะครับก็อยากจะให้ซ้ำรอยเดิมหรือว่าจะให้ทาง เวียดนามชนะเพื่อเข้ามาชิงกับไทยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แอด วางไว้แค่นั้นเองนะครับก็อยากจะ เชิญชวนนะครับหลายๆท่าน เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับทาง Update Studio ด้วยนะครับก็เป็นภาพเก่าๆที่ เหงียนก๊อกไฮนะครับอดีตกัปตันทีมของเวียดนามตอนนั้นก็คือเขายังเป็นนักเตะอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้หมดหน้าที่กัปตันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ 1 ทุ่มตรงเรามีนัดกันที่เวียดนามนะครับ จะมาชมกันระหว่างทีมพม่ากับทีมเวียดนามทีมไหนจะชนะแล้วก็ทีมไหนจะได้เข้ารอบต่อไปก็กดติดตามรอไว้เลยนะครับแล้วก็มีลิงก์ที่ใต้คลิป สำหรับหลายๆท่านที่ถึงเวลาชมการถ่ายทอดสดแล้วก็มากดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็จะเป็นการชมการถ่ายทอดสดให้กับหลายๆท่านที่ไม่มีโอกาสได้ดูทีวีโดยตรงนะครับก็ดูผ่านมือถือก็ 1 ทุ่มตรงนะครับ เจอกันที่ ฮานอยนั่นเองนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับที่กดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับทางแอดนะครับของ Update Studio ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ ทาง Update Studio เนี่ยจะได้มีโอกาสได้นำเสนอข่าวสารหรือว่าสิ่งต่างๆที่นำมาอัปเดตให้กับหลายๆท่านได้ชมแล้วก็ได้รับทราบเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบตัวเรานะฮะเป็นการอัปเดตไปในตัว หลายๆท่านมีคอมเมนต์หรือว่าคำติชมใดๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือว่าให้ข้อคิดต่างๆหรือให้แนวการทำก็ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ